มวยเกียรติฉัตรชัยที่จังหวัดกำแพงเพชรครับนักชกในดวงล้านเล็กก๋วยบางคอแหลมนะครับนายณรงค์
หนักด้วยนะครับจะไปรับเยอะไม่ได้นะครับ
มวยที่เดินชนอ่าเอาละครับเจอหลงครับบุญหลงเกียรติฉัตรชัยก่อนที่บุญหลงจะมาอยู่เพชรยินดีนะครับโผล่หนึ่งล้านเล็กตั้งแต่หัวไหล่ถึงเอวนี่เท่ากันหมดเลยครับ
ทิฟฟี่ ซาร่า แอนตาซินเยล แอนตาซินชนิดเม็ด ไดฟิลีน เบนด้าห้าร้อย ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร รวมถึงดีออกไซด์
เดินบ้างแล้วนะครับหนึ่งล้านเล็กมีหมัดมีศอกด้วยน้ำตาเดือดก็สูงยาวนะครับหมัดขวานี่ทิ่มตรงๆหนักแรงใช้ได้นี่แหละครับพอจับ
กันแล้วครับ หนักแรงทั้งคู่นะครับ มุมแดงนี่ประเภทเปี้ยงป้างครับ ใครอยู่ใครไปครับหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์นะครับ เกินซุปเปอร์แบนตัมมาปอนด์หนึ่งครับมีหมัด ฟอร์มล่าสุดน้ำตาเดือดนี่ก็ชกที่บ้านครับแม้ว่าจะไม่ชนะคู่นี้เป็นคู่ที่สองนะครับศึกเพชรยินดีมวยไทยพรีเมียม
นี่ครับผู้สนับสนุนหลักของรายการเรานะครับ ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนครับโดยอุ้ยโดยคุณอดิเรกศรีประทักษ์ท่านประธานคณะกรรมการบริหารนะครับพร้อมด้วยท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์รองประธานคณะกรรมการบริหารของบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนขอบคุณบริษัท ซี พี เอฟ Global Food Solution จำกัดมหาชนผลิตภัณฑ์ ซี พี นายปุ๋ยตรากระต่ายขอบคุณขอบคุณ จี เอส วี มวยไทย
ขาได้หนักๆแรงๆนะครับหนึ่งล้านเล็กสะดุ้งไม่ได้นะครับน้ำตาเดือดวงในดูจังหวะการจับนี่จับแล้วก็ตีได้หนักๆนะครับแต่หนึ่งล้านเล็กเองก็พยายามจะไล่แขนนะครับไม่ให้น้ำตาเดือดนั้นตีได้ถนัดเหมือนกันแล้วก็มีศอกสลับด้วย
โอ้ยอุ้ย
เอาแล้วครับนี่แหละครับเริ่มจะเบียดถึงตัว
ขยับ หาจังหวะขวาไปก่อนครับน้ำตาเดือดอุ้ยบวกมาดูครับใน ระวังศอกนะครับเดี๋ยวศอกมาครับคู่นี้อือหือดูไอ้ หนึ่งล้านเล็กหนึ่งล้านเล็กน้ำตาเดือด
โอ้ทั้งเตะขาต่อยหมัดมีศอกสลับน้ำตาเดือดเบียดเข้าไปดูจังหวะการจับโอ้โหแต่ว่าพอจับได้เค้นได้นี่ก็แทงเข้าไปหนักๆแรงๆเหมือนกันโอ้ดูนะครับสู้กัน
ต้นตำรับสมุนไพรไทยสูตรเย็นน้ำมันนวดสมุนไพรสุกกายะสั่งซื้อโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 ว่าที่ไลน์แอททีวีเก้าเก้าเก้าขอบคุณกาแฟดีเซเว่นดีเข้มโดนจนหยดสุดท้าย
ไปสองยกนี่ถือว่าสู้กันสนุกเลยนะครับยกนี้น่าจะเร้าใจมากขึ้นแล้วนะครับวงในดูจังหวะการกดแขนของหนึ่งล้านเล็กโอ้ นี่แหละครับจังหวะจับได้ดีๆเค้นดีๆนี่ก็ถือว่าน้ำตาเดือดนี่ก็แทงได้หนักนะครับ
ครับน้ำตาเดือดมุมแดงครับกระซวกเข่าเข้าไปครับหนึ่งล้านเล็กอ่ะเหลี่ยมเหลี่ยมนี้พยายามจะกดแขนเสียบคืนโอ้โหตอนนี้ตับไตไส้พุงม้ามอ้าวขยับขยื่นตีกันไปตีกันมาสอง
มาควบเข้าไปน้ำตาเดือด หนึ่งล้านเล็กฮะตอนนี้นี่ครับมาอย่านิ่ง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 หนึ่งล้านเล็กโอ้ยโอ้ยนี่ครับมาตอนนี้มาเป็นชุดมาเริ่มจะถอดหัวแล้วครับหนึ่งล้านเล็ก
โอ้ชุดนี้เข้าในนี่โอ้ตีไม่เลี้ยงแต่ว่ายังมีศอกมีหมัดบวกอยู่ครับ
โอ้โหตอนนี้ยกนี้กับยกที่แล้วนี่โอ้ตอนนี้คนละเรื่องเลยครับโอ้เหมาเหมาเหมามา หนึ่งล้านเล็กโอ้โดนบวกศอกอีกอ่าคีบตอนนี้ทัวร์ครับพาทัวร์ครับไม่โต้อ้าวมา
น้ำตาเดือดแกก็วิ่งควบเข้าไปนี่แหละครับ มาเอา อือหือ
ล้านเล็กโดนเข้าไปชุดใหญ่ๆแต่ก็ยังกัดฟันยืนยังสู้ยิบตาเลยครับพยายามจะกดแขนไล่แขนและแทงสู้เอาละครับนี่เลยครับทำได้ในเสียงเชียร์ก็
ไว้เลยครับแอปพลิเคชัน Prime ที วี ขอบคุณนะครับ เพชรยินดีอะคาเดมี่จรัญสนิทวงศ์สามสิบสี่นะครับมีหนุ่มบดคุณณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ดูแลและก็บริหารงานอยู่ครับรวมถึงไทยพยัคฆ์ยิมบึงคำพ้อยลำลูกกาคลองหกโดยคุณหนึ่งฉัตรชัยสารสกุล
นี่โอ้สนั่นเวทีแล้วครับมาถึงตอนนี้
อ่ะมามามาอีกแล้วนะครับ ยกที่แล้วนี่อาจจะรับรับเหมาเอาตอนนี้ตอนนี้มามาแล้วครับเริ่มจะสู้เข่าแล้วครับหนึ่งล้านเล็กเอามาตีมาก็ตีคืนตีมาตีคืน
เออนี่ครับ มา ต้นต้นออกนำไปก่อนน้ำตาเดือดแต่ว่าตอนนี้หนึ่งล้านเล็กมาตั้งหลักตั้งลำได้แล้วเพราะฉะนั้นนี่ครับมาน้ำตาเดือดมาถ้าไม่เร่งถ้าไม่เร่งนี่มา ยกไปน้ำตาเดือด หนึ่งล้านเล็ก น้ำตาเดือดตอนนี้อือดู มา โอ้โหเสียไปครับ
เอาละครับจะมาแรงต้นน้ำหรือเปล่านะครับหนึ่งล้านเล็ก
มายังเปิดก๊อกใหม่มายังครับหนึ่งล้านเล็กนี่อยู่ในช่วงปลายยกสี่นะครับเชื่อว่าระหว่างพัก หลายแสนแล้วครับตอนนี้
ก็ดูว่าทำหน้าที่ได้ดีด้วยกันทั้งคู่เลยครับหนึ่งล้านเล็กนั้นก็โดนไปเยอะแต่
โอ้โหต้องบอกว่า ต้นเกมมากครับ
โอ้โหอ่ะนี่ครับมามาเขาบอกว่าเงินอาชีพน้ำตาเดือดเกียรติฉัตรชัยนี่ลูกศิษย์ของอโดงนะครับ น้ำตาเดือดเกียรติฉัตรชัยเอาชนะคะแนน